อ้าวมาแล้วกูหมุนโอเค หมุนต่อไป ยังไม่ลดละโอเคหมุนเลิกหมุนละ มาเจอทีม กูจะเล่น จะเอากลางไหม มายาโอ หลบได้วะ โดนกูดิ มาสิวะ โอ้ยแม่งตาย ตายดิตายดิตายดิ แลกแลกกันเว้ย
แต่ไม่ได้คุมเลย
อืมเงินกูน้อยกว่า โคตรไม่คุ้มเลย รีบรัดเงินก่อน นี่นะโดน
เอาละ
โอ้เกือบโดนกู
นั่นเดี๋ยว
โอ้เฮีย อ้ากูตาย อ๋อโอเคกูเห็นแล้วกูเพิ่งเห็น
ตาย
ถ้าไม่ลมขึ้นใต้เท้าแสดงว่าโวเทคกำลังเอพายุลมจะมายังไม่มี ยังไม่มา กูเห็น เฉียดโดนขึ้นได้ รุบ รุบ สู้จะตาย อ้าสู้ไม่ไหว เอาดิเอาแม่งดิ เอายาโอดิอย่าให้อย่าให้มันจิ้มโดนก็พอ นี่โอเคไม้ปอมมาใช้อันติไม่ได้แล้วนะ เอาเลยจังหวะนี้เอาเลย
อย่าล้ากูเอาเลย ล้ากูทำไมเลย
ก็มัน skill โดนพอดีอ่ะ
ช่วยตีกูหน่อย ช่วยกูตีหน่อยได้ไหม
มันก็ตีได้นี่ อ๋อลืมไปลืมไม่ได้รู้เลือด พุ่งพุ่ง
ไม่มากูไปละ
ชิบหายแล้วกู สุกช่วยกูสู้หน่อย กูหนีไม่ได้
เจนถ้ากูเข้าไปมึงกับกูกูก็ตายอัน
ระวังแค่นั้นดูลมใต้เท้าไว้ด้วยเพื่อน ระวังมาใช้ทอร์นาโดด้วยเพื่อน ยังไม่ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ นั่งไง ใช้ทอร์นาโด ulti ได้นะ มัน ulti ได้แล้วนะเพื่อน เออไปละหมดละหมดละ เรื่องเยอะตัวเฮียเนี่ย มันจิ้ม ทิม
โอ้ชินบุกเยอะ
โอ้กูโดนอีกแล้ว โดน ulti กูไปดิไอ้สัตว์โดน ulti กูไปดีโดน ulti กูไปดี หลอด
ถ้ากูไม่ช่วยมึงถึงน่าจะตายไปแล้วแหละ
ใช่ เมื่อกี้ถ้ากูใช้ ulti ไม่โดนก็ก็ไม่สิทธิ์ที่กูจะเดี้ยงได้นะเลือดกูเหลือนิดเดียว ถึงจะฆ่าได้แต่กูก็เดี้ยงนะเมื่อกี้ถ้าสมมติมึงไม่มาช่วยกูนะ เอ้ยถ้าสมมติกูกด ulti ไม่ทัน ถ้ามึงไม่มาช่วยกูมึงก็จะได้คิวไป กูก็จะตายหา แล้วโซมันเกิดเร็วจังวะไอ้เฮีย มันมาอีกแล้ว นี่ไหนเฮียโดนไปดิเฮีย
มันยังไม่มาเพื่อนใจเย็น
อืมโดนไปดีวอเทคไปดี มันใกล้ได้อันติแล้วนะ จากการคาดคะเน กูก็ว่าตอนนั้นทำไมคนมันชอบกัน skill ลมกูได้ แม่งมองเห็นนี่เองว่ามันมีจุด บอก ว้าว หมดพอดี
คนแรปเร็วจังเลยกูเราไม่ทันเฮ้ยช้าๆเลยก็ได้เฮ้ย พูดไม่ทันเฮ้ย ก็แรปเร็วเกินไปนะเฮ้ย
กูกลัวยาสุโอะมันพุ่งเข้ามาแบบด้วยความเร็วสูงจังเลย เฮ้ย อันนั้นเกิดแล้ว แครอทเกิดแล้ว เกิดตอนหกนาที เชี่ยไม่ให้กูเอาเงินละ
ตัวร้อยตัวเชนตัวร้อย เอาเชนบอดี้ แม่มาแล้วไอ้สัตว์เช็คมาที่แล้วกูจะตาย
อู้มันเอาติอติใส่กู ไอ้เชี่ยเอ้ยมันกลัวตีว่าวจบเลยไอ้เชี่ยอติว่าว skill ว่าวหนีหนีอย่างเดียวเลย วิ่งวิ่งวิ่ง
เวอร์จิโน่เวอร์จิโน่
วาเลนติโน่ไอ้เหี้ยแล้วมันปล่อยดอกไม้ใส่มึงนะ
เวอร์จิโน่
มันปล่อยดอกไม้ใส่มึงมัน warp มาได้นะ ไอ้ฮิวเก็บฮิวคนอื่นนะ
แม่งมาเลยสัตว์เลยแม่งมาเลย
เอาวะเอาวะโหดวะโหดวะโอ้โหยโอ้โหตายเหี้ย มันเก่งอะครับ
ถ้ากูอยากเสียชีวิตมันฆ่ามันได้เลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แล้วกูต้องเจอเฮี้ยนั่นเนี่ยยาสุโอะเนี่ย กูรับท่าวอเทคมาด้วย
ตัวกูตัวที่ตีแรงโคตรตีช้าโคตร
โอเคเอาแลกกับมันอีกไอ้สัตว์เอ้ย ซามูไรสองตัวนอนตายพร้อมกันเลยนะไอ้อะไรวะจำชื่อไม่ได้ ไอ้อยู่เลนล่างอ่ะแครี่เลนล่างชื่อเฮียอะไรไม่รู้ มันเวลสิบแล้ว ใช่ไหม วอทิก นี่เนี่ยติดทอร์นาโดทอร์นาโดติดไปดิโง่ รู้สัตว์ ใช้ทอร์นาโดดิมึง จิ้มไปโดน ตายไปดิ เจอกันตีเข้าไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเรา สวย นี่ไงติดไปดิ ติดไปติดไป ไม่เห็นพายุลมเหรอวะ มันมาคุมแลนเลนแทนยาสึโอะอย่างนี้กูก็กินนิ่มสิวะ
เอา
โอ้โหรู้หมดแล้วว่าจะกด skill อะไร กูเป็นงั้นแหละเฮียดวงดีเมื่อกี้ เชี่ยฟลอเรนติโนมา
ก็ไม่เคยอะไรกับเธอ รักกูอีกแล้วอ่ะโอ้ รักกูอีกแล้วโอ้ไม่ให้กูฆ่าเลย รัก
double kill อ่ะ
อีกแล้วอ่ะ
มันเป็นภารกิจกูไง ภารกิจเก็บ double kill ไงกูเลย double kill เลย legendary อีกแล้วไอ้สัตว์ มันตายสักตัวยังไหมเนี่ยมันยังไม่ตายเลยว่ะ
มึงจะเบาเบาด้ามอ่ะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเบาดำ กูเล็บ
ได้ไปเอาขาแล้ว
ออกออกไม่ใช่ออกลงออกลัด นี่เนี่ยตายไปหนึ่ง กูได้คิวตั้งหนึ่งเนี่ย กลัวได้นะ เอาอติหมดแล้ว เอาไม่ได้ ตายโง่จังวะ เหี้ยละ
ออกมา จะเป็นชั่วโมงเลยมันไม่ออก
มันวาร์ปเลยเพื่อน โอ้ยเฮียกูโดน โอ้ยกูโดนดึงความสนใจสัตว์ skill ขี้โกงจริงวะ skill ดึงความสนใจเนี่ย อีกเลยสัตว์ ทำไมกูโดนตีอยู่เนี่ย โอ้ยป้อมตีโคตรแรงเลยสัตว์ มาดิวะ อีฟาเลนติโน อีฟาเลนติโน ตายไปดิเฮีย มนุษย์ขี้ร้านอย่างกู
อยู่มานานได้สัตว์อยู่มานานแล้ว ไม่ตาย
โอ้โอ้หิวว่ะ
แต่ช้าเลยวะ ได้เวลาไปนอนแล้ว
มึงจะไปนอนแล้วเหรอ จะเล่นยาวๆหรือนอนหรือยังไอ้สัส โอ้เชี่ย มาหากูแน่ไอ้สัส โอ้เชี่ยสองตัว ดึงดูความสนใจหนึ่งตัว มันไม่ได้อัพเลย skill เลยนี่วะ นี่ไง ทีโน่
รออะไรละ
โอ้เฮีย อย่างนั้นก็ไม่ใช่ skill ดึงดูดความสนใจแล้ววะ แม่งโดนกูแน่สัตว์ skill เฮียนั่น โอ้ย แม่งโดนกูเนี่ย พายุ โอ้โหเชี่ย ดีนะพายุทัน โดนดึงดูดความสนใจไปลากลากไปฆ่าเนี่ย ไปกดละกดละ กูเข้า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  ติดไม่ได้
ไอ้สัตว์อันนี้อะไรนะ เอลดาเอเอลดาชีเอลดาชีเอลดา
กูไม่วาร์ปแล้ว
เฮ้ยเย็น แม่กูได้ฆ่าแล้วได้ฆ่าแล้วทำไมกูได้ฆ่าแล้วกูหิวแล้วหิววิ่ง
โอ้ยกูโดนลากความสนใจอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย skill มันขี้โกงจังเลยลากความสนใจเนี่ยไอ้สัตว์ เท่าไหร่นะหกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ากูมีเลือดอยู่ร้อยหกเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเจนเอาดิ
Cosmic Power เงี้ย
น่าสนใจว่ะ ลืม เอาลืมเอาลืมมึงมาหลุด
โอ้โหโอ้โห เชี่ย กูไม่ขอยุ่งแล้วกันนะริวจะไม่ยุ่ง
มาร้านที่เราที่เราก็ขุดว่าไอ้เหี้ยเอลทอยสัตว์เอเอลดอ
กู กูสู้ไม่ไหว ชิบหายแล้วเพื่อน บอกได้อย่างเดียวว่าชิบหายแล้วเพื่อน เอาเลยคลิปตีป้อมเลย เฮ้ยฝั่งมันตายยกทีมแล้วนี่หว่า เอาอีกยี่สิบวิถึงจะเกิดโอ้ชนะแล้วเนี่ย ศัตรูยอมแพ้ไปเลย
เออ
ไปไหน
มาแล้วเจนง่วงละ
มึงง่วงเร็วจังเลย
ดูกัน
มาเพื่อนอีกสักเกมนี่
ไม่ไหวแล้วเจม พรุ่งนี้เจมพรุ่งนี้ได้ลา